เอ้าวันนี้ได้แล้ว
อืม
บัดนี้ได้ไม่สมใจแล้วว่าหันขอพันไม่ เออได้วานนกคุมอีก เออวานนกคุมนกคุมเพราะว่านกคุมเนาะพ่อ
เออ พญานกคุม
พญานกคุม
ซื้อเพิ่นเต็ม
เออมันมันเป็นคุ้มครองเขาว่าคุ้มครองคันไปเกิดอยู่หม่องไรอยู่ในป่าป่านั่นสิบ่ไฟไหม้เขาเจ้าว่า
คันไฟใหม่มาน่ะมองนั่นสิบ่ใหม่
สิบ่ไหม้เลย
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ
อืม
มีนิทานเกี่ยวกับว่านนกขุมบ่พ่อ
ห่วย
ก็ก็ก็บ่รู้จักไว้บ่เคยมีเพิ่น
มีแต่ว่าจั่งซี้ล่ะ ว่าหม้องหันมันสิบ่บ่ไฟไหม้หม้องนกขุมเกิดหม้องว่านกขุมเกิด
เรื่องเรื่องลำเรื่องร้องเรานี่ ก็ สิได้รับใช้พี่น้องอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
คัน
สิได้ลำสู่ฟังอยู่
มีการมีงานก็ติดต่อมาทางเพจได้เด้อพี่น้อง
ตอนนี้
งานน้อยงานใหญ่ไปช่วยได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
รอรอว่าเขาปลดเนาะพ่อเนาะสิได้ลำสู่ฟังอยู่
อืม
คันไปได้นั่นน่ะแต่ว่าอยู่นี่เขาให้ไปแล้วนี่
ครับ
เออ
เขาให้ไปแล้ววงน้อย
ครับ
นักดนตรีไม่เกินห้าคน
ครับ
คือหมายความว่าวงอิเล็กโทรน อ่าวงคาราโอเกะ
ครับ
อืมเขา
ร้าน
แต่
ให้
อาหาร
คันคันอยาก
อืม
ร้านอาหารกะนักดนตรีไม่เกินสามคน
รับเชิญนั่น
เออ
งานบุญงานบวชงานแต่งอยากรับเชิญพ่อชาลีณัฐ พรสุรพลจั่งซี้ก็ไปให้ได้
อืม ได้ได้ได้
เออค่าน้ำมูกน้ำมันไปช่วยกัน
อืม
ก็ติดต่อมาได้
งานลูกคุม
แม่นโอ้ยงามงาม
อืม
อืม
เอง
คือจังซี่
อันนี้ดอกมัน
นะ
ครับ
อ่าทั้งทั้งทั้งบ่อยแล้วล่ะเมื่อวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเมื่อวันที่ไหน
ยี่สิบ
เด็กวันที่ยี่สิบเป็นหยัง
วันที่ยี่สิบ พ่อสิไล่สด
อ๋อ
อยู่บ้านโศกดาว
อืมพอ
อยู่อยู่น่าน
เป็นงานยังครับ
น่าสำลันงานมันเกิดไม่ต้อย
โอ้น่า
โอ้มันเกิดไม่ต้อยโอ้
เออ
เฮาเฮาเฮา
วันที่ยี่สิบเดือนนี้
เฮามาเด้อเฮามาเด้อ
เดือนนี้ล่ะ
แม่ยังจำบ่ได้
เออ
แล้วแม่ยังจำบ่ได้
<laughs> โอ้แม่จำวันเกิดเจ้าของบ่ได้
แม่จำวันเกิดเจ้าของบ่ได้
ปานนั่นล่ะไปเอา
เด็ด
อืม
ที่
ไปเด้อไปเด้อทุ่งนะ
ไล่สด
ไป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 
วงผู้ใหญ่เชลี
ครับ
ไปครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เชลีมีวงนี้วงอิเล็กโทรน
เออนั่น
เออเออ
เป็นอ่ารับงานน้อย
ครับ
เออ
ๆมีเวที ซ้ำที่เพิ่นสถานที่เพิ่นนี้
น้อยๆครับ
คำว่าว่ามันมีสถานที่ไปที่ตั้งบ่ได้หรอกตั้งดินก็ร้อง
เออ
อืม
ปูสาดใส่รถก็ได้ครับพี่น้อง
ปูสาดใส่รถก็ได้วงผู้ใหญ่เชลี
เออ ครับ
คือหมายความว่า คนหน่อยคนหลายเขาบ่เกี่ยว
อ่า
นอกร่องเขานี่ ยืนร่องอยู่กับขอบเตียงสิก็ได้
ครับ
อืม
เอออยู่ซัดเราก็ได้ อืม
ยี่สิบสี่ฮอดนี่
วง เอออันนี้อันนี้ยี่สิบฮอดนี่งานมันเกิดไม่ต้อย
ยี่สิบฮอดนี่
ยี่สิบตุลา
อ่างานวันเกิดแม่ต้อยนะครับแม่ต้อยจำวันเกิดเจ้าของบ่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดเลยพอซาลี่จำได้
บ่พุ่น
จำได้ยี่ ยี่สิบตุลา
บ่มวยเฉลยนี่เนาะสำหรับงานที่แม่นัด
ครับ
สำหรับงานแจกเข้า
<laughs> ครับงานปราสาท
งานแต่ง
อืม
เออ
ขึ้นบ้านใหม่
งานขึ้นบ้านไม่ใส่เขาเต็ม
เออ
เอองาน
สู่ขวัญหลาน
ชื่อขวัญหลักชื่อขวัญไม่ผัวเมียผิดกันทะเลาะกันด้วย
<laughs> แต่บ่บ่รับแต่หมาออกลูกเด้อ
เออเออเออไปมัด
<laughs> เออ
บัดนี้สมมติว่ามีคนบังอยู่ผู้หนึ่ง
ครับ
คนนี้บ้านหลังยังอยู่ผู้หนึ่งนักร้องเขาร้องคือเขา
อ่า เอาจนเอาจนสอดแจ้งก็เฮ็ดให้ได้
บ่บุยสลิน ก็ตามเวลาที่เขาคุยกันเออตามเวลาที่เขาคุยกัน
<laughs> ครับ อืม
อย่ายังคืองาม
อืม
เอาเดี๋ยวถ้า
เป็นนั่น
ถ้ามีเวลาก็สิไล่ให้เบิ่งคือกันเด้อพี่น้องสิสิลงช่อง
เออ
YouTube ให้เบิ่งงานวันเกิดแม่ต้อย
วันที่ยี่สิบนี่ละ
กับ วันที่ยี่สิบนี่ล่ะสิติดติดตามเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ตอนนี้ก็เบิ่งก่อนนั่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 นแม่ต้อยนั่นผู้นั่งอยู่หั่นล่ะครับเบิ่งเอาเด้อ
อืม อัน
ครับ
ตอนที่สิบนี่ก็คืองานไลฟ์สด
อ่าไลฟ์สดของแม่นก
ของแม่นกนะวันเกิด
เอออันอันนี้
น้อย
<coughs> งานคอนเสิร์ตวันเกิดไม่ใช่นก
ครับมื้อนี้มาเยี่ยมยามพ่อชาลีมานัดแนะกันก่อนเนาะว่าเฮาสิไปแสดงแล้วสิหยังเซอร์ไพรส์กัน
อืม นั่น เออ
เออหั่นล่ะ
มันสิมีเสื้อร์ไผ่อยู่หลายอย่างอยู่ดีมื้อนั้น
อ่า
ผมว่า
ครับ
เออ
แต่ไผสิเสื้อร์ไผ่หยังแน่ล่ะ
เออ
ครับก็ฝากให้กำลังใจถึงพ่อชาลีกับบ่าวนัดเนาะพ่อเนาะที่หวน
<coughs> บ่าว ณัฐ พรสุรพล
หวนกลับคืนมาบ้านเก่าอ่า
เว้าพื้นเพลงเว้าพื้นลำ
ครับ
ก็ได้
ครับ
ครับ
อืมตลกก็ได้
ครับ
อ่า
อืมซุ้มเนี่ย
เออ
เทียบเล่นกันไป
อ่า
ทางเที่ยก็เล่นห้อยปันดำทางเที่ยก็เล่นวงเวียนชีวิตทางเที่ยก็เล่นเป็นเงากำ
ครับ
อืมไปเชลี่
แต่คือ
อืม
เอ่อพวกพื้นตลกซุ้มเก่าเล่นเล่นน้ำกันได้เบิด
ครับ
แต่ว่าซุ้มใหม่นี่
เล่นเล่น เล่นเข้ากันกับกับรถดอก
เออกับซุ้มใหม่นี่ก็บ่ใกล้เข้ากันกับเก่าดอก
อา
เป็นกระเทยเนาะ
<laughs>
ได้จับได้จับ
เออ
แน่
ใส่กันเอา
ครับ
เออไต้ปั่น
มันเป็นคนละยุคคนละสมัยเนาะพ่อเนาะ
เออคนละสมัย
เฮา
น้ำกันบ่ได้ดอก
ครับเฮาก็อาศัยแต่ฝากฝีมือการแสดงฝากแฟนหมอลำเฮาไว้นั่นมันเขาเอิ้นว่าเป็นตำนานเนาะพ่อเนาะมันเป็นตำนานสำหรับพ่อสาลีแต่ปัจจุบันนี้มันบนถนนเส้นทางเส้นนี้เราก็ต้องหากินต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ผมตื่นรูปนี่มามามาถ่ายเบิ่งแหน่
อืม เอาเอาใส่ใส่
ผมมาที่หลังผมตื่นเลย
โอ้พี่น้องแม่นบ่นี่ <laughs> เออคือจังคนเบียร์ยากันยุง <laughs> สูบยากันยุงมานี่เมายากันยุงในท่านี่เนาะ
ห้วยกันกันร้อนๆมาย่ำขึ้นนี่
โอ้เอาเอา
คนบ่อยู่เฮือนนี่ผม
เดี๋ยวจะพาเบิ่งรูปได้ตำนานครับพี่น้อง
เออเออ
ผมแลนเลย
เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เออ
ป๊าดโถ่อันแม่นเบิดบ่นี่พ่อ
แม่นเบิด
ป๊าดอย่าว่าเด้อนี่พ่อซาลีนี่รูปนี่แม่นบ่นี่
อันนั้นน้องอันนั้นน้องไส้เพิ่น
ตามมัน
ติป๊าดผู้นี้
รูปนั้นอายุยี่สิบเจ็ดปี
นี่ๆรูปนี่อายุยี่สิบเจ็ดปีเด้อพี่น้องนี่ยี่สิบเจ็ดปี
อ่า ยี่สิบเจ็ดปี เออแต่ว่ารูปผู้นั้นชื่อบ่ได้หรอกอายุเท่าไหร่
ครับ อันรูปนี่จื้อบ่ได้พี่น้องนี่
เออเพียเพียเพียทั้งเพียเห็นบ่
นี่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 คู่
ใส่
อืม
คู่พาคู่นางเนี่ย
ใส่
อันนั้นมันคือตันยังเกาะกุมารทองแต่นั่นใช่ไหม
ป๊าดโถ่ภาพนี่แม่พี่น้องครูพาครูนางพะนะ
อ่า
เออ
ปะโถเปิ้นเบิ่น
ไปไปไปประกวดอีหันน่ะ
อืม
กุมารทองสิข้าสงกรานต์
อันนี้ อันนี้ไอ้ฝ่ายเนาะนี่เนาะ
เออนั่นไอ้ไฟ
อันบวชศึกมาใหม่ๆนี่เนาะนี่เนาะแม่นบ่
เออไอ้ไฟเออไอ้ไฟเป็นไปไป
อืม อันนี้กับท่านนายห้างเนาะ
คำได้ห่างเพิ่นรับปริญญา
ครับนายห้างนายห้างเออรับปริญญา
ปริญญาโทบ่เออปริญญาโท
ครับ โอ้รูปเก่าๆในตำนาน ครับ หลากหลาย พี่พี่น้อง ครับ
อันนี้หลานไส้บวชหลานไส้
อืม ครับ แต่แต่อันนี้คือปัจจุบันนะครับเด้อ
ปัจจุบัน
เออ ไอ้หนุ่มสามพันปีคือเก่าครับ
อืม
อืม
ปาด
เอ้าวันนี้สิลาพี่ลาน้องแล้ว
อ่า เออ เอาบัดนี้
เอ้าจะไปไหน
ไปหาน้ำกินซะแล้วบัดนี้
สิเขา เออ เขาไปหาแนวกิน
หาแนวกินใส่
ว่าสิว่ากินข้าวน้ำพออยู่ต่อ
อืม
เสียใจ
พอบ่มีเนาะว่าสินึกว่ามันต้มไก่กุ้นๆแล้วเพิ่นบัดนี้
<laughs>
โอ้ยบ่บอกแม่
เนาะ
เอาบัดนี้ล่าแฟนครับ แฟนหมอลำเฮา
ครับอ่ะ
อ่ะ
ครับ
เอาให้พ่อลา
ตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขกันทุกคนทุกคนอยู่เฮียนอยู่บ้านอยู่ซองกันแล้วเออพ้ยภัยอันตรายอย่ามากำมาไก่
อ่า
โควิด
ครับ
ให้มีความสุข
ครับเว้ย
ตลอดเวลา
ครับ
บ่ทุกข์บ่จน
อืม
ทนสู้ต่อไปอยู่น้ำกัน
ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่แม่
ครับ
เราจะผ่านไปด้วยกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ครับ สาสาธุอืม